ในข้อ 2 ครับ ฟาร์มเลี้ยงหมูแห่งหนึ่งนะครับ มีหมูตัวผู้ 28% ของทั้งหมด พอเราเห็นประโยคนี้ปุ๊บในใจควรนึกเรื่องอะไรบ้าง ตอบดูสิเห็นประโยคนี้แล้วในใจควรนึกเรื่องอะไรบ้าง ไหนตอบครูมา หมูตัวผู้ 28% ของทั้งหมด ควรจะนึกอะไรบ้าง หมูทั้งหมด ทั้งหมด 100% อะไรอีกลูก อะไรอีกอะไรอีกว่ามาเร็ว ตัวเมีย หมูตัวเมีย ก็ 100% ลบ 28% ก็ 72% เนาะ โอเค ค่าจริง มันดันไม่ได้ให้ตรงตัวผู้ไม่ได้ให้ตรงตัวเมียแต่ค่าจริงเป็นตัวเมียมากกว่าตัวผู้ ลูกต้องหาสิ่งเดียวกัน หาสิ่งเดียวกันกับค่าจริงเนี้ย แต่ที่อยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์งั้นตัวเมียจะมากกว่าตัวผู้เท่าไหร่เนี่ยลูกก็ต้องคิดละตัวเมียมากกว่าตัวผู้ ตัวเมีย 72% ตัวผู้ 28% ดังนั้นมากกว่ากันอยู่ 44% ของหมูทั้งหมด แล้วเอา 44% เนี้ยมาเทียบกับค่าจริง 396 ตัว โอเคไหมครับ เห็นแค่ท่อนสีเขียวๆเนี่ยท่อนเดียวเนี่ยในใจลูกควรจะไล่มาขนาดนี้แล้ว สับสนไหมครับ อ่ะเริ่มกันเลยเนาะมาดูครับ ควรนึกถึงหมูทั้งหมดเป็น 100% หมูตัวผู้ 28% ทำให้หมูตัวเมีย นะครับ เอาหมูทั้งหมดลบหมูตัวผู้ก็จะได้หมูตัวเมีย นะ ค่าจริง อยู่ที่ตรงนี้เป็นเรื่องของตัวเมียมากกว่าตัวผู้เราก็เลยต้องหาตัวเมียมากกว่าตัวผู้ในรูปเปอร์เซ็นต์มาเทียบกัน ตัวเมียมากกว่าตัวผู้ ก็เอาหมูตัวเมียจำนวนหมูตัวเมียลบจำนวนหมูตัวผู้นะปริมาณหมูตัวเมียลบปริมาณหมูตัวผู้ ก็จะเป็น 44% ของทั้งหมด แล้วตรงนี้แหละที่จะเท่ากับค่าจริง396ตัว นะเราก็เริ่มเทียบเนาะ 44% ของหมูทั้งหมดเท่ากับ396ตัว งั้นถ้า 1% ล่ะ เปอร์เซ็นต์มันลดลง44เท่าค่าจริงก็ต้องลดลง44เท่า ก็หารด้วย44ไป นะครับ ตัวเมียมากกว่าตัวผู้396อยากรู้ว่ามีตัวเมียกี่ตัวนะครับ อยากรู้ตัวเมียครับตัวเมีย 72% ของทั้งหมด จาก 1% คิดเป็น72มาทำเป็น 72% ก็เพิ่มขึ้น72เท่าจึงเอา72คูณเข้าไปนะครับ นะตรงนี้ตัดไปมันจะได้9นะ44 9นะครับมันจะเป็น396นะก็จะเป็น9คูณ72ก็ออกมา648นะครับ นะ11ตัดได้4 11ตัดได้36ก็กลายเป็น9คูณ72นะครับ ก็648ตัวอันนี้ก็วิธีที่1นะ วิธีที่2เนื่องจากว่าไม่รู้หมูทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ ก็ตั้งหมูทั้งหมดเป็น x ครับ แล้วหมูตัวเมียมากกว่าหมูตัวผู้เป็นค่าจริง396ตัว ซึ่งตอนที่เราแยกแยะเปอร์เซ็นต์น่ะ เราแยกแยะไว้แล้วว่าตัวเมียมากกว่าตัวผู้อ่ะมัน 44% ของทั้งหมด งั้น 44% ของทั้งหมดคือ396ตัว 44% ก็44ส่วนร้อยของก็คูณ นะของก็คูณ หมูทั้งหมด ก็ x นะครับได้396งั้นย้ายข้าง44ส่วนร้อยอยู่ฝั่งนี้เป็นคูณย้ายมาก็ต้องมาเป็นหาร เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน นะครับ นะก็เลยคูณด้วย100ส่วนด้วย44นะครับ ก็ตัดเหมือนเดิม11ตัดได้4 11ตัดได้36 4ไปตัด36ได้9 9คูณ100ก็900 x ที่ตั้งไว้คือจำนวนหมูทั้งหมด หมูทั้งหมดเท่ากับ x เท่ากับ900นะครับ ค่าจริง396เนี่ย เป็นเรื่องตัวเมียมากกว่าตัวผู้ ตัวเมียมากกว่าตัวผู้ก็คือตัวเมียลบตัวผู้ได้396ขณะที่หมูทั้งหมด900หมายถึงตัวเมียบวกตัวผู้ได้900งั้นใช้เรื่องสมการบวกสมการลบครับอยากรู้เรื่อง หมูตัวเมีย นะข้อนี้อยากรู้เรื่องหมูตัวเมีย เราก็มาดูว่าหมูตัวเมียนั้นน่ะ มันเป็นตัวตั้งหรือตัวลบ สมการบวกสมการลบเวลาดูว่าใครทำหน้าที่อะไรให้ดูจากสมการลบ หมูตัวผู้เนี่ยเป็นตัวลบครับ หมูตัวเมียจะเป็นตัวตั้ง การหาตัวตั้งให้ใช้การบวกกันแล้วหาร2หมูตัวเมียเป็นตัวตั้งให้ใช้การบวกกันแล้วหาร2จากบวกกันแล้วหาร2นะก็ได้648อันนี้ก็หยิบสมการบวกสมการลบมาช่วยนิดนึงนะครับ